บอกเลยนะคะว่าวัตถุดิบธรรมดาแต่ว่ารสชาติไม่ธรรมดานะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่น้องหมอย้อยก็จะ พาพี่น้องมาทำอาหาร ง่ายๆนะคะแต่ก็อร่อยนะคะ เมนูแกงเส้นหมี่ใส่ปลากระป๋องนะคะบางคนอาจจะไม่เคยกินนะคะแต่ย้อยเคยกินแล้วนะคะ อร่อยมากนะคะง่ายๆด้วยค่ะเดี๋ยวมาชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะที่ต้อง นำมาใช้ในการ แกงนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมี เส้นหมี่แช่น้ำนะคะแล้วก็ตัด นะคะให้พอยาวพอประมาณนะคะแล้วก็มีปลากระป๋องใส่ ในซอสมะเขือเทศนะคะเนี่ยค่ะก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะเพราะว่ากินคนเดียวแล้วก็ จะมี พริกแกงนะคะก็ตำเองนะคะพริกแห้งใส่ พริกสดแล้วก็ใส่หอมนะคะกระเทียมนิดนึงแล้วก็ เกลือนิดนึงนะคะจะได้โขลกง่ายนะคะแล้วก็จะมีคนอร์ก้อนเหมือนเดิมค่ะแล้วก็จะใช้คนอร์ก้อนรสไก่ ก้อนหนึ่งนะคะแล้วก็ จะมีใบแมงลักนะคะแล้วก็ต้นหอมนะคะนี่ก็ปลูกเองเนาะ แล้วก็มีเหมือนเดิมค่ะเครื่องปรุงก็คือผงชูรสนะคะแล้วก็น้ำปลาร้านะคะที่ขาดไม่ได้นะคะแล้วก็น้ำปลาค่ะ นี่นะคะแล้วก็จะต้มน้ำให้เดือดนะคะใส่ข่าตะไคร้ลงไปนะคะพอเดือดได้ที่นะคะ ก็จะใส่ พริกที่เราตำนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ใส่คนอร์ไปทีเดียวเลยนะคะจะได้ละลาย ให้เดือดให้พริกแกงหอมแล้วเราก็จะใส่ ปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องใส่เลยค่ะ น้ำใส่ไปด้วยจะได้สีสวยๆนะคะ จากนั้นก็จะปรุงรสค่ะ ไฟให้แรงนิดนึง แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวก็จะกะเอานะคะ เขย่านิดนึง นะคะ ประมาณ1 ทัพพี ผงชูรส ตามแซ่บนะคะ ชอบแบบไหนก็ปรุงตามสบายนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะน้ำปลา1 ช้อนโต๊ะย่อยก็ใส่ปลากระป๋องแล้วก็ปรุงเครื่องไปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ให้เดือดนะคะสักแป๊บหนึ่ง สัก5 นาทีก็พอค่ะเพราะว่าปลากระป๋องมันจะเปื่อยง่าย พอเดือดได้สักเนี่ยค่ะเดือดพล่าแล้วนะคะเราก็จะเอา เราก็จะใส่เส้นหมี่ไปเลยนะคะเนี่ยค่ะ เมนูนี้ก็ เป็นเมนูที่ง่ายๆแล้วก็อร่อยนะคะก็ สามารถ ทำกินในวันที่ <laughs> ไม่ถูกหวยก็ได้นะคะ ลองชิมดูก่อน เส้นหมี่แป๊บเดียวก็นิ่มแล้วค่ะพี่น้องจับดูก็ได้ค่ะเนี่ย ใส่ปลาร้านิดนึง มันก็หอมมากเลยนะคะหอมแบบ หอมทั้งกลิ่นปลาร้าแล้วก็ปลากระป๋องด้วยนะคะแล้วก็กลิ่นข่าตะไคร้ใส่ นะคะพอเส้นหมี่นิ่มแล้วเราก็จะใส่หอม ต้นหอมกับใบ แมงลักเลยนะคะยายก็จะนี่นะคะ แล้วเราก็ คนแป๊บหนึ่งแล้วก็ ปิดไฟได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็จะยกออกจากเตาเลยเพราะมันร้อน เรียบร้อยพี่น้องดู เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ชามกันนะคะพี่น้องจะเอาไป เป็นกับข้าวกับแก้มหรือว่าเป็น กินเป็นเหมือนขนมจีนก็อร่อยนะคะ นี่นะคะ กินผู้เดียวจ้ะ มันจะหอมปลากระป๋องหอมตะไคร้ แล้วก็เส้นหมี่นะคะเมื่อก่อนเป็นเด็กกินแต่วุ้นเส้นนะคะแต่วันนี้แกงใส่เส้นหมี่นะคะมันอร่อยจริงๆนะคะพี่น้องไม่เชื่อลองไปทำดูนะคะ ไม่ได้โกหกนะคะ แซ่บ โอเคค่ะ เดี๋ยวพักไว้ก่อน สำหรับวันนี้นะคะยอยก็ ฝากพี่น้องนะคะ กดติดตามรับชมได้ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็คอมเมนต์ได้นะคะ ข้างล่าง วิดีโอนะคะคอมเมนต์มาได้เลยค่ะว่าอยากให้ปรับปรุงยังไงนะคะรับฟังทุกความคิดเห็นนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะย้อยก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ กินต่อ บ๊ายบายนะคะ